วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ในการออกรับนายวันมูหะมัดนอมะทา ประธานรัฐสภาในฐานะประธานสภาสถาบันพระปกเกล้า พร้อมด้วยกรรมการสภาสถาบันพระปกเกล้า และคณะผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้านำผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ารับประกาศนียบัตรชั้นสูง และเข็มพระปกเกล้า ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์พร้อมเข็มพระปกเกล้า แก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศชาติ และสถาบันพระปกเกล้าจำนวน เก้า คน มอบเข็มกิตติคุณสถาบันพระปกเกล้า แก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสถาบันพระปกเกล้า จำนวน สี่ คน จากนั้นมอบประกาศนียบัตรชั้นสูงและเข็มพระปกเกล้า แก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตร ประกาศนียบัตรชั้นสูง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สี่ หลักสูตร ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาให้แก่สมาชิกรัฐสภา ข้าราชการการเมือง ข้าราชการระดับสูง พนักงานรัฐวิสาหกิจระดับบริหาร บุคลากรภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาสังคม หน่วยงานอื่นๆของรัฐ และภาคเอกชน ตลอดจนสื่อมวลชน และผู้บริหารจากองค์กรพัฒนาเอกชน ประกอบด้วย หลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สำหรับนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ ยี่สิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน หลักสูตรการบริหารงานภาครัฐ และกฎหมายมหาชน รุ่นที่ ยี่สิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน หลักสูตรการบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด จำนวน เก้าสิบห้า คน และหลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุข รุ่นที่ สิบสาม จำนวน เจ็ดสิบหก คน